วันนี้เราก็จะมาสอนในเรื่องถัดไปโครงสร้างของอะตอมนะคะ หลังจากที่เมื่อเรารู้ว่าสารบริสุทธิ์ถ้าเรียกในเชิงลึกเขาเรียกว่าสารประกอบ ในสารประกอบเนี่ยก็แยกออกมาเป็นธาตุ แล้วในธาตุตรงเนี้ยก็จะมีหน่วยย่อยของธาตุก็จะเป็นอะตอมนั่นเอง คราวนี้อะตอมเนี่ยมันมีลักษณะเป็นโครงสร้าง ข้างในมีอะไรบ้าง มีโปรตอน อิเล็กตรอน แล้วก็นิวตรอน ให้เรียนจำไว้แค่ว่าโปรตอนคือบวก อิเล็กตรอนคือลบ แล้วก็นิวตรอนเนี่ยเป็นกลาง คราวนี้หนูจะต้องทำอะไรได้นะคะ หลังจากที่เราเข้าใจว่าอะตอมธาตุสารประกอบคืออะไรแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาอธิบายสร้างอะตอมเนี่ยประกอบไปด้วยโปรตอน นิวตรอน และอิเล็กตรอนอย่างไรนะคะ อ่ะ คราวนี้มาดูตรงนี้ก่อนนะคะ คือตั้งแต่สมัยโบราณเนาะ ตั้งแต่สมัยปี สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด นะ ถึง สองพันสามร้อยห้าสิบสาม นะคะ ก็มีนักปราชญ์ชาวกรีกคนหนึ่งนะคะ ชื่อว่าจอห์นดาวตันนะ คนนี้เขาเชื่อว่าสารต่างๆเนี่ยประกอบไปด้วยอนุภาคเล็กๆ ซึ่งเขาอ่ะไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไร เพราะว่าตอนนั้นยังไม่มีการทดลองนะคะ แต่เขาเชื่อเฉยๆนะว่าเป็นอย่างนี้ เขาก็เรียกอนุภาคเล็กๆเนี่ยว่าอะตอม ซึ่งภาษากรีกอะแปลว่าไม่ แล้วก็โทมัสแปลว่าแบ่งนะ ก็คือแบ่งไม่ได้นั่นเองนะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็จะใช้นิยามนี้เกิดมาเป็นทฤษฎีนะที่เขาคิดไว้ทั้งหมด สี่ ข้อนะคะ เขาบอกว่าธาตุเนี้ยประกอบไปด้วยอนุภาคเล็กๆคืออะตอมนั่นเองนะคะ ก็ อะตอมนะมีน้ำหนักเฉพาะนะ เดี๋ยวมาดูว่าน้ำหนักคือตรงไหนนะคะ แล้วก็สารประกอบเกิดจากการรวมตัวของอะตอมที่มีอัตราส่วนคงที่นะคะ นะ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวเรามาดูทีหลังนะคะ ส่วนการเปลี่ยนแปลงทางเคมีนะคะ จะทำให้เกิดสารใหม่ค่ะ หรือมาหรือมีการเรียงตัวใหม่นั่นเองนะคะ คราวนี้ในเรื่องของอะตอมเนี่ยเราจะมองไม่เห็นด้วยตาเปล่าเนาะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะมาลองใช้เกม Minecraft นะที่จะแนะนำไว้นะคะ เรามาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของโครงสร้างอะตอมมีลักษณะยังไง คราวนี้มาดูอุปกรณ์ก่อนแล้วกันเนาะ ในนี้ถ้าเราจะเข้าใจเรื่องสารประกอบธาตุแล้วก็อะตอมนะคะ จะมีเครื่องมือในเกมเนี่ยอยู่ด้วยกันสามอันนะ คือ Compound Creator Compound Creator คืออะไร คือตัวสร้างสารประกอบ นั่นหมายความว่าหนูเอาธาตุมารวมกันเราได้สารประกอบนั่นเองนะคะ กับอีกอันนึงคือเครื่องย่อย Material ก็คือเอาสสารที่เราหาได้ในโลก Minecraft เนี่ยนะคะ เอามาใส่ในเครื่องนี้แล้วเราจะได้สารประกอบแล้วเราก็จะได้ธาตุออกมานะ อีกอันนึงคือตัว Element Constructor นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวสร้างธาตุค่ะ คือเราจะใช้ความสัมพันธ์ระหว่างจำนวนโปรตอน นิวตรอน แล้วก็อิเล็กตรอน มาดูซิว่าจำนวนเท่าไหร่จึงจะได้ธาตุเป็นอะไร เราก็จะมีอุปกรณ์ตามนี้ โอเคนะ คราวนี้มาดู Compound Creator ถ้าหนูใช้เข้าไปนะคะ ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ คือหนูใส่ธาตุเข้าไปปุ๊บ ตรงนี้ พอใส่ธาตุตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ หนูจะได้สารออกมา ซึ่งสารตรงนี้แหละค่ะ คือสารประกอบนั่นเอง แล้วเราก็เก็บตัวเนี้ยไว้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราไปทำปฏิกิริยาทีหลังนะ แต่ว่าตอนนี้เราเรียนแค่การทำสารประกอบให้ได้ก่อนแล้วกันนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็น material reducer material reducer เนี่ยหนูสามารถเอาสิ่งของต่างๆ ซึ่งมันจะอยู่ในเกมนะ เดี๋ยวเวลาเล่นเกมจะบอกแล้วกันนะคะ ในนี้นะก็จะเอาใส่เข้ามาปุ๊บก็จะได้ธาตุออกมานะคะ โอเคเนาะ ถ้าเราหาธาตุอะไรไม่เจอ เราก็สามารถเอาสารตัวนี้นะมาย่อยสลายนะก็จะได้ธาตุออกมานี่นะคะ หรือว่าถ้าเราไปเจอตัวนี้ element constructor นะคะ ก็คือตัวสร้างธาตุนะ เราก็ไม่ต้องไปค้นหาธาตุอะไร เราก็สร้างโดยการใช้โครงสร้างอะตอม โดยที่ตัวสีเหลืองนะคะ ตรงกลางตรงนี้จะเป็นตัวนิวตรอน ซึ่งเป็นกลางนั่นเองนะคะ ส่วนตัวสีแดงอยู่ล้อมรอบตรงนี้นะคะคืออิเล็กตรอน ส่วนตัวสีน้ำเงินตรงนี้คือโปรตอนนั่นเองนะ เมื่อสักครู่นี้อาจารย์บอกว่าโปรตอนเป็นบวก อิเล็กตรอนเป็นลบนะ ความหมายนี้นั่นเองนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาดูว่าเราจะใส่อิเล็กตรอนเท่าไหร่นะคะ ถึงจะได้ธาตุอะไรได้บ้าง อ่ะ มาเรียนรู้ใน Minecraft นะ เครื่องมือที่เราจะใช้ในบทเรียนนี้นะคะ เราก็จะเป็น Element Constructor นะ เพื่อจะเรียนรู้โครงสร้างของอะตอมนะคะ ซึ่งโครงสร้างของอะตอมประกอบไปด้วยวงกลมแบบนี้นะคะ แล้วก็มีสัญลักษณ์นะ เป็นสีนะ เพื่อให้เราเข้าใจง่ายนะคะ ถ้าอยู่ตรงกลางตรงนี้จะเรียกว่า นิวเคลียส ของอะตอม ส่วนอิเล็กตรอนนะจะอยู่ล้อมรอบ โดยเวลาสังเกตตอนนี้มันเป็นเกมนะคะ เพราะฉะนั้นถ้ามันเต็มปุ๊บมันจะไปวงถัดไปทันที แต่ให้เรียนสังเกตว่าวงในจะมีแค่สองตัวเท่านั้นนะคะ คราวนี้เดี๋ยวเราลองมาทบทวนความเข้าใจทั้งหมดนะคะ ที่เราได้เรียนไปเกี่ยวกับเรื่องสารบริสุทธิ์ว่าเอ๊ะมันเป็นธาตุได้ยังไง เป็นสารประกอบได้ยังไง แล้วก็จะเอามาผสมกันแล้วเกิดเป็นสารตัวใดได้บ้างใน Minecraft Education นั่นเองค่ะ จะมีโจทย์อยู่โจทย์หนึ่งนะคะ เขาถามว่าอะตอมชนิดหนึ่งมีโปรตอนแล้วก็นิวตรอนนะ โปรตอนสีอะไรเมื่อกี้เราบอกในเกม Minecraft นะ โปรตอนสีน้ำเงินใช่ปะ นิวตรอนล่ะ นิวตรอนสีเหลืองนะคะ จะมีอย่างละเจ็ด เจ็ด อะตอมที่สองก็จะมีโปรตอนเจ็ด แล้วก็นิวตรอนเนี่ยแปด เช่นกันนะคะ ถามว่าอะตอมทั้งสองอันเนี้ยนะคะ เป็นธาตุชนิดเดียวกันหรือไม่เพราะเหตุใด เราก็ไม่รู้หรอก แต่ว่าเดี๋ยวเราลองมาใช้ Minecraft ในการดูว่ามันเป็นธาตุชนิดเดียวกันหรือไม่เนี่ยดูยังไง ก่อนอื่นนะ อาจารย์ก็จะส่งบทเรียน Chemistry Lesson ซึ่งเป็นบทเรียนเคมีแบบง่ายๆแล้วกันนะคะ ว่ามันเป็นยังไง ก็กด play เข้าไป หลายๆคนก็จะได้ Account ไปแล้วนะคะ อาจารย์แจกไปในห้องเรียน โอเค ก็รอโหลดสักครู่ โอเคนะคะ ประมาณนี้เนาะ ก็ลองเข้าไปใน lab นะคะ ลองเข้าไปดู อืม อันนี้ก็จะเป็นห้องที่หนูจะได้เข้าไปข้างในนะคะแต่นี้เขาบอกว่าเราจะไม่ได้สร้างสารใหม่นะ แต่เราจะดูสารในธรรมชาติเนาะ อืม ยังไม่สร้างสารใหม่นะคะ ก็อันนี้ถ้าใครเคยเล่น Minecraft นะคะนักเรียนก็สามารถเล่นได้เลย มันคล้ายๆกันนะ ตอนนี้จะมีเครื่องมือตรงนี้นะคะ ตัวนี้เรียกว่า Element Constructor นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาหนูเพิ่มหนูก็กดตรงนี้ค่ะ ถ้าลดก็กดตรงลบ โอเค เพราะฉะนั้นในโจทย์เมื่อกี้บอกว่าเป็นเจ็ดใช่ไหมคะ อันนี้ลองก่อนนะ เพราะฉะนั้น หก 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 ก็จะได้คาร์บอนมาหนึ่งตัว แล้วหนูก็เก็บไว้นะคะ inventory อันนี้จะเป็น compound creator นะคะ ก็คือตัวสร้างสารประกอบนี่ ฉะนั้นเราใส่ธาตุอะไรไปก็ได้นะคะ อันนี้เนี่ยเดี๋ยวลองออกมาจากข้างในตรงนี้นะคะ หนูก็จะสามารถมองเห็นได้ในเกมนะว่าสารอะไรบ้างที่หาได้นะคะโอเค อันนี้ก็อาจารย์ก็ได้สบู่ออกมาละประมาณนี้นะคะ คราวนี้เรามาลองสร้างธาตุนะคะ ก็ลองดูว่าโปรตอนเท่านี้จะเป็นธาตุอะไร สังเกตดูว่าโปรตอนกับอิเล็กตรอนนะคะ ก็จะเท่ากันนะคะ แล้วก็มาเป็นนิวตรอนอีกอันนึงเนาะ อันนี้ถ้าใครไม่ทราบสามารถเปิดดูจากในตารางธาตุได้นะ ว่าจะดูยังไงนะคะโอเค อันนี้หนูก็จะเห็นว่าอาจารย์ใส่ไป แปด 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 ก็จะได้ออกซิเจนออกมานะคะ ถ้าลองเพิ่มล่ะ ลองเพิ่มโปรตอน อิเล็กตรอนนะ เป็นยังไงก็จะได้ธาตุใหม่ออกมานี่นะ เดี๋ยวนักเรียนลองไปเล่นในเกมดูนะคะ ว่าจะได้ธาตุอะไรบ้างเนาะ ซึ่งเคยเล่นในแอปพลิเคชันอีกอันนึงไปแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นลองดูซิว่าเราอยากจะได้ธาตุทั้งหมดเพื่อจะมาสร้างตารางธาตุเนาะ จะต้องเอากี่ธาตุนะคะ อันนี้หนูก็เอามาลองเล่นได้นะ อันนี้พอได้ธาตุมาแล้วเราก็จะรู้ว่าสารประกอบมีอะไรบ้างเนาะ หนูอาจจะดูจากในหนังสือก็ได้นะคะ แต่เดี๋ยวในชั่วโมงเนี่ยอาจารย์จะมีใบงานให้นะ แล้วก็ลองดูซิว่าหนูทำได้สารประกอบกี่ตัวนะคะ ทำธาตุได้กี่ตัว โอเคนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือที่เราจะใช้ในเกมนี้นะคะ เสร็จแล้วเรามาสรุปโครงสร้างอะตอมคืออะไร ถ้าเรียนจะเห็นก็คือโครงสร้างอะตอมคือลักษณะแบบนี้นี่นะคราวนี้จะมีคำว่าอะตอมใช่ไหมคะ อะตอมคืออะไรนะ อะตอมคืออนุภาคที่เล็กที่สุดก็คืออนุภาคตรงนี้นั่นเอง ทั้งหมดเรียกรวมกันว่าเป็นอะตอมนั่นเองนะคะ ก็จะแสดงสมบัติทางเคมี คราวนี้มันจะอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ อิเล็กตรอนก็จะอยู่ด้านนอกนะ นิวตรอนโปรตอนอยู่ด้านในนะคะ ต่อไปธาตุนะ ธาตุคืออะไร ก็คือไอ้ตัวนี้นั่นเองที่เราสร้างมาได้นะคะ ตัวนี้จะไม่สามารถแบ่งแยกได้แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นก็จะอยู่ในลักษณะอาจจะเป็นตัวนี้ก็เป็นธาตุนะ ตัวนี้ก็เป็นธาตุ ตัวเดียวแบบนี้ก็เป็นธาตุนะคะ เพราะนั้นสังเกตดูดี ต่อไปนะคะสารประกอบก็เราจะได้จากเครื่องมือตัวนี้นะคะ Compound Creator นะคะ ก็คือก็อาจจะเป็นไฮโดรเจนสองตัว แล้วก็ออกซิเจนหนึ่งตัวนะคะประมาณนี้นะคะ ก็จะถือว่าตัวเนี้ยนะคะเป็นสารประกอบนั่นเอง คือรวมกันแล้วได้สารประกอบตัวนี้นั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราลองมาเรียนรู้ผ่านเกมกันดีกว่านะคะว่าเป็นยังไงบ้าง งั้นเดี๋ยวเจอกันในคลิปถัดไปนะคะ สวัสดีค่ะ